สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง ไบรท์ มนุษย์ออร์คเอลฟ์ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่วอร์ดกำลังรอเพื่อนของเขาซื้อเบอริโตอยู่นั้นตำรวจวอร์ดเขาก็โดนโจรออร์คหน้าหมูตัวหนึ่งใช้ลูกซองยิงเข้าให้ไปแบบเต็มๆแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่วอร์ดใส่เสื้อเกราะอยู่เขาก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากจาโคบี้ตำรวจออร์คเขาได้วิ่งไล่ตามจับออร์คที่ยิงเพื่อนของตนอย่างสุดฤทธิ์ชีวิตแต่ในท้ายที่สุดจาโคบี้เขาก็ไม่สามารถจับกุมออร์คที่ยิงเพื่อนของตนตัวนั้นเอาไว้ได้อยู่ดีซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวหนังเรื่องนี้มันก็โคตรจะแฟนซีเลยครับเพื่อนๆในจักรวาลจักรวาลนี้มันก็มีทั้งออร์คทั้งมนุษย์ทั้งเอลฟ์ปะปนกันอยู่นี่ยังไม่รวมถึงมีมังกรมีภูตบินได้ทั้งยังมีเซนทอร์ที่ตัวเป็นคนขาเป็นม้าด้วยนะโอ้โหนี่มันจ้าบไปเลยนะเนี่ยหนังเรื่องเนี้ยออร์คในหนังเรื่องนี้เนี่ยพวกเขาจะเปรียบเสมือนกับชนชั้นล่างอืมดูฐานะค่อนข้างจะยากจนชอบแต่งตัวแนวแลบโยแลบกุยอะไรแบบนั้นส่วนมนุษย์เราก็เปรียบเสมือนกับชนชั้นกลางไม่ได้มีอะไรมากและสุดท้ายก็พวกเอลฟ์ที่เปรียบเสมือนกับกลุ่มคนรวยหรือชนชั้นสูงอารมณ์หนังมันจะคล้ายๆกับ The Lord of the Ring ในยุคไฮเทคยุคสมัยใหม่ที่ทุกๆเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขถึงแม้แต่ละเผ่าพันธุ์จะไม่ค่อยถูกกันก็ตามแต่มันก็ไม่ได้อยู่กันแบบสนิทสนมกันเป็นเพื่อนบ้านติดกันอะไรแบบนั้นนะนะคือออร์คเนี่ยก็อยู่ในส่วนของออร์คมนุษย์ก็อยู่ในส่วนของมนุษย์เอลฟ์ก็อยู่ในสังคมของเอลฟ์และก็ยังไม่พอนะครับในจักรวาลหนังเรื่องนี้มันก็ยังมีพวกเรื่องของเวทมนต์กับไม้กายสิทธิ์อยู่ในจักรวาลหนังเรื่องนี้ด้วย และพอตำรวจวอร์ดเขาพักรักษาตัวจนอาการดีขึ้นภรรยาคนสวยที่เป็นห่วงสามีมากๆเธอก็ไม่อยากจะให้วอร์ดเป็นคู่หูกับจาโคบี้อีกต่อไปแล้วเพราะเชอริลเธอกลัวว่าวอร์ดอาจจะไม่รอดเป็นครั้งที่สองถ้าหากยังเป็นคู่หูกับตำรวจที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันก็คือเผ่าพันธุ์ออร์คเนี่ยพวกเขาจะมีกฎแห่งเผ่าพันธุ์ครับประมาณว่าออร์คจะต้องช่วยเหลือเผ่าพันธุ์เดียวกันก่อนเสมออะไรแบบนั้นซึ่งไอ้จาโคบี้เนี่ยเขาก็ดันเป็นตำรวจออร์คด้วยไงประเด็นนะเออสังคมก็เลยตั้งข้อสงสัยจาโคบี้ว่าจาโคบี้ยึดถือกฎแห่งเผ่าพันธุ์หรือเปล่าถึงปล่อยให้ออร์คที่ยิงวอร์ดในตอนตอนนั้นหลบหนีลอยนวลไปได้ส่วนตัวของวอร์ดเองเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจและเหมือนจะสองจิตสองใจด้วยใจหนึ่งวอร์ดเขาก็เชื่อใจคู่หูอย่างจาโคบี้ส่วนอีกใจหนึ่งก็แอบคิดว่าจาโคบี้อาจจงใจปล่อยออร์คตัวนั้นไปเพราะกฎแห่งเผ่าพันธุ์ก็ได้แต่จะทำยังไงได้ล่ะอีกห้าปีวอร์ดเขาก็จะเกษียณแล้ววอร์ดบอกภรรยาว่าตนไม่อยากมีปัญหาจนทำให้เงินบำนาญต้องเสียหายทนทนไปก่อนเถอะนาที่รักอีกห้าปีผมจะมีชีวิตรอดกลับบ้านมาหาคุณทุกวันแน่ๆผมก็ไม่ได้อยากจะคู่กับเขาหรอกแต่งานมันก็คืองานน่ะและอีกอย่างผมก็เปลี่ยนคู่ไม่ได้เพราะไม่มีใครอยากจะเป็นคู่หูกับเขา อ้าวก็แง่ละไม่ทนได้ไงอ่ะไหนจะลูกสาวค่ากินค่าเรียนไหนจะค่าบ้านค่ารถค่า YouTube Premium ไว้ฟังน้องเศกแบบจัดหนักจัดเต็มแบบ non-stop เพิ่นแล้วจากนั้นพอคู่หูจาโคบี้มารับเพื่อนวอร์ดกลับไปทำงานหลังจากพักฟื้นเป็นวันแรกวอร์ดที่แวะเอาลูกมาฝากเอาไว้กับคุณยายโซฟีที่ไม่อยากจะให้พ่อมีอันตรายเธอก็เลยขอให้วอร์ดเลิกเป็นตำรวจจะได้ไหมคุณพ่ออย่างวอร์ดเขาก็ไม่รู้จะปฏิเสธลูกสาวยังไงดีครับเพราะถ้าลาออกในตอนนี้เนี่ยเป็นหนี้หัวโตเลยนะลูกเอ้ยจะกินอะไรล่ะลูกและพอจาโคบี้พาวอร์ดกลับมาทำงานปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกเพื่อนๆมนุษย์ตำรวจด้วยกันพวกเขาต่างก็เชื่อสนิทเลยนะว่ายังไงซัดจาโคบี้มันจะต้องยึดถือกฎแห่งเผ่าพันธุ์เป็นอย่างแน่นอนเพื่อนๆของวอร์ดต่างแสดงท่าทีจงเกลียดจงชังจาโคบี้อย่างหนักหน่วงมากๆเพราะมันจงใจปล่อยออร์คที่ยิงนายตัวนั้นไปยังไงล่ะเพื่อนฉันว่าเรามาร่วมมือกันหาทางไล่ไอออร์คสวะหนังหมูออกไปดีกว่านะซึ่งวอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งนั้นนะมึงจะเป็นคนหรือจะเป็นออร์คขอแค่เป็นคนดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมแค่นี้กูก็ happy แล้วเพราะเราก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาปล่อยคนร้ายไปจริงๆถูกไหมหรือความจริงคนร้ายมันอาจจะหนีไปได้ก็ได้ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เพื่อนตำรวจของวอร์ดเท่านั้นนะครับที่จงเกลียดจงชังตำรวจออร์คเพียงคนเดียวในกรมอย่างจาโคบี้ตำรวจมนุษย์ทั้งกรมเลยครับที่จงเกลียดจงชังจาโคบี้และอยากจะให้เจ้าออร์คตัวนี้ลาออกจากการเป็นตำรวจไปซะจากนั้นคู่หูสายตรวจพวกเขาก็ได้มาหาสืบหาสอบถามเรื่องคนร้ายคนยิงคนนั้นแต่กลุ่มออร์คแลบโยพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่รู้ครับออร์คดีๆก็มีถมไปนะคุณตำรวจจะมาเหมารวมว่าพวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้ายอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกต้องจากนั้นพอจาโคบี้พาวอร์ดมาเจอตำรวจที่กำลังจับกลุ่มคนร้ายที่เป็นออร์คเข้าวอร์ดเขาก็เลยใช้โอกาสตรงนี้พูดถามกับจาโคบี้ไปนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับฉันขึ้นมาอีกครั้งจาโคบี้จะเลือกหน้าที่หรือจะเลือกช่วยออร์คเผ่าพันธุ์เดียวกันมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้จาโคบี้ที่หนักใจอยู่ไม่น้อยเขาก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะมากๆจาโคบี้บอกว่าตนอยากจะเป็นตำรวจมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วตราตำรวจมีความสำคัญและมีคุณค่าต่อฉันมากฉะนั้นอย่ามาสงสัยในตัวฉันเลยเพื่อนและถามต่อว่าจาโคบี้เขาหนักใจเรื่องอะไรหนักใจตรงที่ไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนรักและเข้าใจเขายังไงล่ะครับเพราะนับตั้งแต่ที่จาโคบี้เข้ามาเป็นตำรวจออร์คที่เกลียดตำรวจเป็นทุนเดิมเหล่าออร์คทุกตัวพวกเขาต่างก็พากันแบนจาโคบี้ไม่มีออร์คหน้าไหนทั้งนั้นที่จะยอมกรีดเลือดให้กับออร์คที่คิดคดทรยศต่อเผ่าพันธุ์ตัวเองมีหนำซ้ำจาโคบี้เขาก็ยังมาเจอเรื่องซวยเรื่องปล่อยคนร้ายหลุดมือไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งออร์คทั้งมนุษย์ไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนเลยที่รักและเข้าใจในตัวของจาโคบี้และไม่ต้องถามถึงเอลนะเพราะว่าเอลเนี่ยพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วจากนั้นคู่หูสายตรวจพวกเขาก็ได้มาเจอกับผู้ชายท่าทางเสียสติคนหนึ่งที่กำลังควงดาบอยู่ครับซึ่งทางตำรวจเนี่ยพวกเขาก็พยายามที่จะระงับเหตุนะแต่ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะไม่เกรงกลัวตำรวจหน้าไหนใดๆทั้งสิ้นบอกไอ้พวกตำรวจชั่วมือปราบสัมภเวสีมาแล้วคำทำนายจะเกิดขึ้นราชาแห่งโลกมืดจะกลับคืนมาอีกครั้ง ก็คนบ้าเนาะพูดบ้าพูดบอไปเรื่อย จากนั้นหลังจากที่วอร์ดกับจาโคบี้คุมตัวของชายถือดาบมาขึ้นรถได้ ชายท่าทางสติไม่ค่อยดี เขาก็พูดภาษาออร์คกับจาโคบี้ไปว่า ตนมีสารจากกลุ่มเกาะแห่งแสง จาโคบี้จะเป็นคนที่ถูกเลือกตามคำพยากรณ์ นับเป็นโชคดีมากๆสำหรับผู้ชายที่อยู่ข้างกายของเจ้า แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่จาโคบี้นำตัวของชายเล่นดาบไปที่ห้องสอบสวน ทางฝ่ายสอบสวนภายใน พวกเขาก็ได้มาขอความร่วมมือจากวอร์ดครับ เรื่องอะไรเหรอก็เรื่องจะให้วอร์ดช่วยกันหาทางไล่ออร์คอย่างจาโคบี้ออกจากการเป็นตำรวจนั่นแหละ เพราะสิ่งที่จาโคบี้ให้การเอาไว้มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราไปตรวจสอบมาแล้ว บันไดมันสูงตั้ง สิบสาม ฟุต ไม่มีออร์คตัวไหนสามารถกระโดดได้สูงขนาดนั้น เพราะเหตุนี้ทางสอบสวนภายในพวกเขาก็เลยเชื่อว่าจาโคบี้จะต้องมีส่วนช่วยให้ออร์คตัวนั้นหลบหนีไปได้อย่างแน่นอนเลย และตามกฎระเบียบของตำรวจ อยู่ๆผู้บังคับบัญชาจะไปไล่ลูกน้องออกเลยโดยไม่มีเหตุผลมันก็ย่อมทำไม่ได้อยู่แล้ว สอบสวนภายในพวกเขาก็เลยมาขอความร่วมมือกับวอร์ดให้หลอกถามจาโคบี้และบีบให้จาโคบี้ยอมรับสารภาพออกมาให้ได้ ก็คือกลุ่มคนกลุ่มนี้พวกเขาจะหาเหตุผลไล่จาโคบี้ออกนั่นแหละ ถึงแม้เจ้าหน้าที่วอร์ดเขาจะไม่อยากทำเรื่องสกปรกสกปรกตรงนี้ก็ตาม ไม่ทำก็ไม่ได้ไง เพราะถ้าไม่ทำเกิดพวกมันบีบวอร์ดตกงานเงินบำนาญนี่คือแย่เลย จากนั้นทางกองกำลังเวทมนต์ที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาคือคนของเกราะแห่งแสง ส่วนกลางฝ่ายเวทมนต์พวกเขาก็ได้มาสอบถามเรื่องอินเฟอร์นิกับผู้ชายคนนี้ครับ ซึ่งไอ้กลุ่มอินเฟอร์นิตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็จะเป็นเผ่าพันธุ์เอลฟ์กันแทบจะทั้งหมดเลย โดยมีเลลาคนนี้เป็นหัวหน้าของกลุ่มอินเฟอร์นิ อินเฟอร์นิพวกเขามีแผนการจะนำราชาแห่งโลกมืดให้กลับคืนมาส่วนวิธีการก็คือถ้ารวบรวมไม้กายสิทธิ์ครบทั้งสามอัน อินเฟอร์นิก็จะสามารถอัญเชิญราชาแห่งโลกมืดให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ ซึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้ ผู้ที่จะสามารถใช้ไม้กายสิทธิ์ได้ คนคนนั้นจำเป็นจะต้องเป็นไบรท์ด้วยนะ และส่วนใหญ่แล้วไบรท์ที่พบเห็นกันได้บ่อยก็จะเป็นเอลฟ์กันซะส่วนใหญ่ มนุษย์เราก็เป็นไบรท์ได้ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากๆ หนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้หายากมากๆ และถามว่าออร์คเป็นไบรท์ได้ไหมครับน้องเศกบอกูบ่ให้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่กวนตีละคำตอบคือไม่น่าจะได้ครับเพื่อนๆ มีแค่เอลฟ์กับมนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถถูกเลือกให้เป็นไบรท์ได้ คำถามไบรท์มันคืออะไรวะ เอาที่ผมเข้าใจนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้วิเศษหรือไม่ก็เป็นผู้ถูกเลือกอะไรแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะแนวนี้ เพราะตัวหนังบอกว่าถ้าคนที่ไม่ใช่ไบรท์ดันไปจับไม้กายสิทธิ์แบบมือเปล่าเข้า คนคนนั้นก็จะแหลกเป็นฝุ่นผงลงไปในพริบตาเลย ซึ่งเลลาในเวลานี้เธอก็กำลังตามล่าอดีตสมาชิกคนหนึ่งของเธอทิก้าอยู่ เพราะไม้กายสิทธิ์ของเลลาในตอนนี้มันก็อยู่กับทิก้าที่มาเข้าร่วมกับกลุ่มเกาะแห่งแสง ทางส่วนกลางพวกเขาก็เลยจะตามหาตัวของทิก้า จากนั้นพวกเขาก็จะใช้ทิก้าหลอกล่อให้เลลาออกมาและจับกลุ่มซะ ทางด้านวอร์ดกับจาโคบี้ที่มาออกตรวจออกลาดตระเวนกันอยู่นั้น อยู่ๆมันก็มีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ ดักยิงวอร์ดกับจาโคบี้แบบไม่ทันตั้งตัว และทันทีที่วอร์ดกับจาโกบี้สามารถช่วยกันจัดการกับมือปืนคนนั้นลงได้ วอร์ดกับจาโกบี้พอวิ่งเข้ามาในจุดเกิดเหตุ พวกเขาก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ธรรมดามากๆ มีศพคนตายเพราะเวทมนต์อยู่ด้วย ไหนจะอาวุธไหนจะระเบิดนี่คือมีเพียบ โอ้โห นี่มันอะไรกันวะเนี่ย อย่ากับซ่องอย่ากับคลังอาวุธเลยครับเพื่อนๆ จนในที่สุดทั้งวอร์ดทั้งจาโกบี้ พวกเขาก็ได้มาเจอกับเอลฟ์ที่ถูกสาปด้วยไม้กายสิทธิ์เหมือนกระสือมากๆ อุ้ย มันไม่ธรรมดาแล้วนะแบบนี้ มีแค่ไบรท์เท่านั้นที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ หลังจากที่วอร์ดเขาใช้วอวอเรียกกำลังเสริม อยู่ๆมันก็มีเอลฟ์ผู้หญิงคนหนึ่งเธอวิ่งออกมา วอร์ดกับจาโกบี้ต่างพากันวิ่งไล่จับเอลฟ์คนนี้เอาไว้ จนในที่สุดพวกเขาก็ได้พบว่าแสงสีฟ้าที่ออกมาจากตัวของเอลฟ์คนนี้ แท้จริงแล้วมันก็คือไม้กายสิทธิ์หนึ่งในสามไม้ที่ทรงพลังมากๆ และก็ต้องบอกเลยนะว่าไม้กายสิทธิ์อันนี้มันก็ไม่ธรรมดาเลยครับ เสกนกเป็นนกเสกไม้เป็นไม้ใครอยากดั้งโด่งใครอยากหน้าสวยใครอยากผิวใสจบครบในไม้กายสิทธิ์อันเดียววันแล้ว หลังจากที่วอร์ดกับจาโคบี้คุมตัวทิก้าและสามารถคุมสถานการณ์ทุกอย่างนั้นเอาไว้ได้ ทันทีที่แก๊งตำรวจเพื่อนวอร์ดพวกเขาได้เห็นไม้กายสิทธิ์อันนี้เข้า ดูเหมือนว่าตำรวจทุกคนยกเว้นวอร์ดจะถูกความโลภครอบงำเข้าให้ซะแล้ว และถามว่าเอ้า แล้วทำไมตำรวจคนนี้จับไม้กายสิทธิ์ได้โดยที่ตัวไม่ระเบิด ก็เพราะว่าเขาใส่ถุงมือไงครับ แต่ถ้าจับไม้กายสิทธิ์มือเปล่าและไม่ใช่ไบรท์ด้วย รับรองไม่เหลือแน่ๆ แล้วไอ้แก๊งตำรวจโลภพวกนี้พวกมันก็คิดจะแย่งไม้กายสิทธิ์อันนี้ครับ พวกมันได้เสนอให้วอร์ดฆ่าจาโกบี้ทิ้งซะ เพื่อปิดปากจาโกบี้เรื่องรู้เห็นไม้กายสิทธิ์อันนี้ แต่ถ้าวอร์ดไม่ยอมทำ พวกมันทุกตัวก็ขู่จะฆ่าจาโคบี้และจะฆ่าวอร์ดทิ้งด้วย ซึ่งแก๊งตำรวจเลวเนี่ยพวกมันก็ไม่ได้ขู่วอร์ดแบบรุนแรงอะไรมากนะ เป็นการเชิญชวนให้วอร์ดมาเข้าร่วมความชั่วร้ายกับพวกมันมากกว่า โอ้โห เพราะถ้ามีไม้กายสิทธิ์นี่จะเสกอะไรก็ได้ไง เสกเงินก็ได้ เสกบ้าน เสกรถนี่คือได้หมดอะโดยตัวของวอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ จะบ้าเลยไอ้พวกตำรวจเลวหนักแผ่นดินวอร์ดเขาด่าเลยนะ เออ ไอ้ตำรวจชั่วเขาด่าเลย อืม แต่ก็นั่นแหละครับ ในท้ายที่สุดวอร์ดที่ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยจำใจยอมรับข้อเสนอตรงนี้ไป ถึงแม้ลึกๆแล้ววอร์ดเขาจะไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยก็ตาม ส่วนทางจาโคบี้ที่กำลังคุมตัวของทิก้าอยู่นั้น ทิก้าที่มีความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เธอก็บอกกับจาโคบี้ไปว่า พวกมันกำลังมาแล้ว เราต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกมันจะมาที่นี่ แล้ววอร์ดเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้พูดถามกับคู่หูอย่างจาโคบี้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันวันนั้นแกจงใจปล่อยออร์คที่ยิงฉันไปใช่ไหม ซึ่งวอร์ดในเวลานี้เขาก็เล่นใหญ่แบบจัดหนักเลยครับ ขู่ถ้าแกไม่ยอมพูดความจริงกับฉันแล้วล่ะก็ รับรองแกได้ไปเกิดใหม่แน่ และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้พวกแก๊งตำรวจเลวพวกนี้เนี่ย พวกมันก็ไม่ได้คิดที่จะเก็บวอร์ดเอาไว้อยู่แล้ว พวกมันกะจะฆ่าปิดปากทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้ โดยการจัดฉากให้วอร์ดยิงจาโคบี้ จากนั้นพวกมันทุกตัวก็จะรุมยิงวอร์ดเพื่อชิงไม้กายสิทธิ์ไป ส่วนรายงานที่พวกมันตั้งใจจะเขียนก็ประมาณว่าวอร์ดกับจาโคบี้ยิงต่อสู้กับผู้ร้ายจนถึงแก่ความตาย กว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุมันก็สายเกินไปซะแล้วเฮ้ย สัวได้ใจเถอะวะและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าในวันที่วอร์ดถูกยิงในวันวันนั้นจาโคบี้เขาจงใจปล่อยออคด้วยกันไปจริงๆครับแต่ออคที่จาโคบี้ปล่อยไปเนี่ยเขาไม่ใช่ออคที่ยิงวอร์ดนะเป็นแค่ออคเด็กคนหนึ่งเท่านั้นที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยส่วนออคที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงคนนั้นมันหนีไปได้กลายเป็นว่าเหตุการณ์ในตอนตอนนั้นจาโคบี้เขาตามผิดตัวและถ้าจาโคบี้ไม่ช่วยให้เด็กออคหลบหนีไปแล้วล่ะก็รับรองตำรวจมนุษย์ที่ไม่สนเหตุสนผลพวกเขาก็จะต้องจับตัวของเด็กออคเพราะคิดว่าเป็นคนยิงเจ้าหน้าที่วอร์ดเป็นแน่หรือถ้าไม่โดนจับก็อาจจะโดนยิงทิ้งตรงนั้นเลยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะอย่าลืมนะว่ามนุษย์ไม่ชอบออคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและแถมเผ่าพันธุ์นี้ก็ยังถูกจัดให้เป็นชนชั้นล่างของทุกเผ่าพันธุ์ทุกชนทุกชั้นถึงต่อให้บริสุทธิ์จริงๆก็จะกลายเป็นจับแพะอยู่ดีนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่จาโคบี้ช่วยเหลือเด็กออกและปกปิดเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้เอาไว้เป็นความลับจากนั้นพอวอร์ดได้ฟังเรื่องราวความจริงทั้งหมดจากคู่หูจาโคบี้วอร์ดที่รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้มันคิดไม่ซื่อวอร์ดเขาก็เลยตัดสินใจหันหลังไปกระหน่ำยิงทิ้งแม่งมันทั้งหมดเลยเออไอ้พวกตำรวจชั่วเนี่ยยิงแม่งถิ่มจาโคบี้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ตกใจเอามากๆมึงจะตกใจทำถ้วยอะไรล่ะถ้าฉันไม่จัดการพวกมันพวกมันก็จะจัดการเราทั้งคู่พวกมันจะเอาไม้กายสิทธิ์ไปเข้าใจหรือยังแต่หลังจากที่วอร์ดอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นกับจาโคบี้ได้อย่างไม่นานแก๊งอันทามิราที่รู้ว่ามีไม้กายสิทธิ์พวกมันต่างก็พากันแห่มาเป็นขโยงกันเป็นจำนวนมากนำแก๊งมาโดยจอมเก๋าเราตำนานอย่างเจ้าพอยซันแล้วพอยซันเนี่ยมันก็ขู่เลยครับบอกถ้าไม่ยอมส่งไม้กายสิทธิ์มาดีๆแล้วก็รับรองฉันจะฟ้องตำรวจว่าพวกแกยิงตำรวจด้วยกันเองและแถมพอยซันมันก็ยังด่าจาโคบี้ว่าหน้าเหมือนหมูอีกด้วยตัวห่าอะไรวะเนี่ยหมาพันทางมันเหมือนหมูนะฉันว่าหน้ามันเหมือนหมูอ่ะเออหมาหรือหมูอ่ะหมูหรือหมีหมามีหูอ่ะหมูมี และแน่นอนครับว่าแก๊งอันทามิราพวกมันก็ไม่ยอมปล่อยให้ไม้กายสิทธิ์หลุดมือไปง่ายๆอยู่แล้วจาโคบี้พยายามพาทุกคนขับหลบหนีแก๊งอันทามิรานั้นอย่างสุดฤทธิ์จนในท้ายที่สุดจาโคบี้เขาก็สามารถปกป้องไม้กายสิทธิ์และสามารถพาทุกคนหลบหนีจากแก๊งทามิราออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ทว่าพวกเขาทุกคนก็ขับหลบหนีออกมาได้ยังไม่ไกลหรอกนะเพราะเวทมนต์ผูกพันที่เลลาร่ายมนต์เอาไว้มันก็ได้สำแดงฤทธิ์เดชออกมาในทันทีทันใดก็คือเลลาเธอยังเป็นเจ้าของไม้กายสิทธิ์อยู่ใช่ไหมส่วนคาถาผูกพันที่เลลาเคยร่ายเอาไว้มันก็จะป้องกันไม่ให้ไม้กายสิทธิ์อยู่ห่างจากตำแหน่งของเธอมากเกินไปนั่นเองและพอเลลาและทีมมาถึงจุดเกิดเหตุและได้พบกับลาลิก้าที่ถูกสาปเป็นกระสือเข้าทันทีที่ลาลิก้าบอกว่าทิก้าขโมยไม้กายสิทธิ์ไปแล้วเลลาที่ผิดหวังในตัวของลาลิก้าเลลาเธอก็เลยจัดการฆ่าลาลิก้าทิ้งไปอย่างไม่ใยดีและแถมไอ้พวกตำรวจชั่วที่โดนยิงมาก่อนหน้านี้เลลาเธอก็ได้ไล่จัดการสังหารฆ่าทิ้งมันทั้งหมดเลยหลังจากที่เลลารู้จากคนแถวนั้นว่าทิก้าถูกช่วยเหลือโดยตำรวจสองคนเป็นออคคนหนึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งไอ้พวกแก๊งทามิราที่ไล่ตามไม้กายสิทธิ์ไม่เลิกทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้ต่างก็พากันปกป้องทิก้าและไม้กายสิทธิ์เอาไว้กันอย่างสุดฤทธิ์ชีวิตโดยมันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่จาโคบี้ดันทำไม้กายสิทธิ์ตกพื้นส่งผลทำให้แก๊งทามิราที่มาจับไม้กายสิทธิ์แหลกสลายกลายเป็นฝุ่นผงลงไปในพริบตาเลยแล้วหลังจากนั้นพอวอร์ดจาโคบี้และทิก้าวิ่งหนีพวกแก๊งทามิราเข้ามาในผับของพวกฟ็อกทีสการที่แก๊งทามิราต้องการชิงไม้กายสิทธิ์มาให้ได้ มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ยิงกันในผับของพวกฟ็อกทีสเกิดขึ้น หลังจากที่วอร์ดกับทุกคนสามารถหลบหนีออกมาจากผับและพากันมาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุด ฝ่ายเวทมนต์ที่มาเห็นเหตุการณ์พวกเขาต่างก็ได้รับรู้ว่าเอลที่ถูกสาปคนนี้เธอถูกส่งตัวให้มาฆ่าทิก้า และเลลาที่พวกเขากำลังตามหาเธอก็ได้โผล่มาที่นี่ด้วย วอร์ดกับจาโคบี้ได้พาทิก้ามาหลบซ่อนตัวที่บาร์โป๊เปลือยแห่งหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถหลุดลอดสายตาพวกแก๊งอันทามิราไปได้อยู่ดี พอยซันได้เข้ามาพูดขู่วอร์ดอีกครั้ง ว่าถ้าคุณตำรวจไม่ยอมส่งไม้กายสิทธิ์มาดีๆในคราวนี้ รับรองวอร์ดไม่ได้กลับบ้านไปหาลูกเมียแน่ๆแต่ทว่าทีมงานแก๊งอันทามิราพวกมันก็ยังไม่ทันได้เข้าจู่โจมเลยครับ เพราะกลุ่มอินเฟอร์นิที่ก็ต้องการไม้กายสิทธิ์เหมือนกัน พวกมันก็ได้บุกเข้ามาเปิดศึกถล่มแก๊งอันทามิราจนราบคาบเป็นหน้ากองในพริบตาเดียว ส่งผลทำให้วอร์ด จาโคบี้และทิก้าใช้จังหวะชุลมุนตรงนี้หลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดเลย แล้วหลังจากนั้นพอวอร์ดมาพักทำแผลที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง จาโคบี้ที่รักในการเป็นตำรวจมากๆ จาโคบี้เขาก็พูดให้กับวอร์ดฟังว่า ถึงต่อให้ตนต้องตายตนก็ภูมิใจที่ได้เป็นตำรวจในชาติชาตินี้ วอร์ดนี่เขาก็แบบทำไมนายถึงอยากตายเพื่อโลกที่ไม่มีใครสนใจนายด้วยวะ นี่เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย นายไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกที่ยิงคนน่ะ เพราะไอ้คนที่นายยิงพวกนั้นเนี่ยพวกมันเป็นคนชั่ว แล้วจาโคบี้เขาก็บอกกับวอร์ดไปว่า เขาอยากที่จะเป็นเหมือนกับวอร์ด มุ่งมั่น กล้าหาญไม่ลังเลไม่หวั่นไหว ยึดมั่นในความถูกต้องแม้รู้ว่าตัวเองอาจจะมีอันตราย นายคือสิ่งที่ออร์คอย่างฉันยอมกรีดเลือดให้ นายเป็นคนดีนะวอร์ด ฉันอยากที่จะเป็นแบบนายมากๆ แล้วหลังจากนั้นพอวอร์ดติดต่อเพื่อนในอำเภอของเขาลอดดิเกตให้เดินทางมาพบนายอำเภอที่เป็นคนดีมากๆ เขาก็แค่ป้องกันตัวเท่านั้นนะ เพราะว่าเสียงตามสายเขาก็พูดกันให้แซดว่าวอร์ดกับจาโคบี้เนี่ยเป็นคนร้าย ยิงตำรวจตายห่าแบบเยอะมากๆ ซึ่งวอร์ดเนี่ยเขาก็พยายามอธิบายครับว่าตำรวจพวกนั้นเนี่ยพวกมันเป็นตำรวจเลวพวกมันพยายามจะชิงไม้กายสิทธิ์ไว้พวกมันจะฆ่าฉันจาโคบี้เพื่อชิงไม้กายสิทธิ์จากเอลคนนี้ จากนั้นพอลอดดิเกตยอมเชื่อและติดต่อไปหาส่วนกลางเรื่องไม้กายสิทธิ์ทันทีที่วอร์ดบอกตำแหน่งและขอให้ส่วนกลางช่วยเหลือตนกับเพื่อนให้หลุดพ้นจากเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้ กลุ่มแก๊งอินเฟอร์นิพวกมันก็ได้บุกเข้ามายิงนายอำเภอน้ำดีตายห่าคาที่อินเฟอร์นิพยายามที่จะจัดการเล่นงานทุกคนเพื่อหวังจะชิงไม้กายสิทธิ์อันนี้มาให้จงได้ ทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้ทั้งทิก้าต่างก็พยายามช่วยกันปกป้องกันและกันจากกลุ่มของอินเฟอร์นิจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถปกป้องตัวเองและไม้กายสิทธิ์อันนี้เอาไว้ได้ในที่สุด แต่ทว่าทุกคนพวกเขาก็หนีกลุ่มอินเฟอร์นิมาได้ยังไม่ไกลเลยนะ เพราะกลุ่มออร์คฟ็อกทีสพวกมันก็ดันมาจับตัวทุกคนเอาไว้เข้าก่อนซะอย่างนั้น พวกออร์คฟ็อกทีสได้นำตัวของทุกคนมาพบกับหัวหน้าของพวกมันที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ส่วนสาเหตุที่หัวหน้าแก๊งฟ็อกทีสต้องการตัวของทุกคนมันก็เป็นเพราะว่าวอร์ดกับจาโคบี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการยิงกันในผับของมันเกิดขึ้น และแถมไอออร์คหัวหน้าแก๊งมันก็ยังต้องการไม้กายสิทธิ์เครื่องมือวิเศษอีกด้วย และแน่นอนทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้พวกเขาก็ไม่ยอมบอกเรื่องไม้กายสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ส่งผลทำให้ทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้โดนรุมทำร้าย มีหนำซ้ำหัวหน้าแก๊งฟ็อกทีสมันก็ยังจะให้ลูกชายของมันยิงจาโคบี้ทิ้งไปอีกด้วย แต่ทว่าเจ้าเด็กออร์คคนนี้มันก็ทำไม่ลงครับ เพราะเด็กออร์คที่จาโคบี้ช่วยเอาไว้ในตอนนั้น มันก็คือลูกชายของหัวหน้าแก๊งฟ็อกทีสคนนี้นี่เอง หัวหน้าแก๊งเขาก็เลยไล่ลูกชายให้กลับบ้าน จากนั้นเขาก็ตัดสินใจ ยิงจาโคบี้ทิ้งไปตายห่าก่อนเลยเป็นศพแรก แต่ทว่าออร์คหัวหน้ามันก็ยังไม่ทันได้จัดการกับวอร์ดเป็นรายต่อไปเลยนะ เพราะทิก้าที่ทนดูไม่ได้ เธอก็ตัดสินใจใช้อำนาจจากไม้กายสิทธิ์ในทันทีเลย ทิก้าได้ใช้ไม้กายสิทธิ์ชุบชีวิตออร์คจาโคบี้ให้ฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตอีกครั้ง จนในท้ายที่สุดออร์คทุกตนที่เห็นแล้วว่าคำทำนายได้บังเกิดขึ้นแล้ว เหล่าออร์คทุกตนต่างก็รีบคุกเข่าให้กับจาโคบี้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพที่ออร์คจาโคบี้เขาคือผู้ถูกเลือกคนนั้น ผู้ถูกเลือกเหรอถูกเลือกให้เกิดใหม่หรือถูกเลือกให้ยับยั้งราชาแห่งโลกมืดตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะและพอวอร์ดกับจาโคบี้รู้ความจริงว่าทิก้านางก็เป็นผู้ถูกเลือกหรือไบเหมือนกันทิก้าน้องก็ได้เล่าเรื่องราวของอินเฟอร์นิให้กับทุกคนฟังว่าอินเฟอร์นิมีแผนจะพาราชาแห่งโลกมืดให้กลับคืนมาและแน่นอนจะมีการตายมากมายเกิดขึ้นส่วนคนที่เหลือรอดทุกคนจะตกเป็นทาสในยุคเปลี่ยนแปลงหรือยุคเวทมนต์ใหม่ฉันเคยอยู่ในกลุ่มของอินเฟอร์นิแต่ฉันกลับใจไม่เห็นด้วยฉันก็เลยมาหากลุ่มเกราะแห่งแสงและพวกเขาก็ช่วยซ่อนตัวของฉันเอาไว้พอเลลารู้ว่าฉันอยู่กับกลุ่มเกราะแห่งแสงเลลานางก็เลยส่งนักฆ่าลาลิก้าให้มาฆ่าฉันฉันแย่งไม้กายสิทธิ์มาได้ฉันก็เลยสาปให้เธอกลายเป็นเหมือนอย่างที่พวกคุณได้เห็นที่นั่นซึ่งไอ้เส้นดำๆที่ขึ้นตามตัวของทิก้ามันก็ไม่ใช่บาดแผลอะไรนะครับความจริงแล้วมันก็เป็นผลมาจากที่พลังของทิก้ามันเริ่มเสื่อมถอยนั่นเองทางเดียวที่จะรักษาหรือคืนพลังคือทิก้าจะต้องกลับไปที่บ้านเกราะแห่งแสงหลังเดิมลงแช่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อฟื้นคืนพลังให้กลับคืนมาเหมือนเดิมอีกครั้งหลังจากที่จาโคบี้อธิบายเรื่องคำพยากรณ์ว่าเราสองคนอาจจะเป็นผู้หยุดการฟื้นคืนชีพราชาแห่งโลกมืดก็ได้วอร์ดที่แรกๆก็เหมือนจะไม่เอาด้วยในที่สุดวอร์ดเขาก็ตัดสินใจพาทิก้ากลับมายังบ้านหลังเดิมจนได้แต่ทว่าวอร์ดกับจาโคบี้พวกเขาก็ยังไม่ทันได้พาทิก้าไปลงอ่างกันเลยนะ ลงอ่างมันนะสิวะ เพราะกลุ่มอินเฟอร์นิที่ดักรออยู่แล้วพวกมันก็ได้เข้าจู่โจมทุกคนอย่างรวดเร็วเลยวอร์ดกับจาโคบี้พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องทิก้ากับไม้กายสิทธิ์เอาไว้อินเฟอร์นิคนหนึ่งโดนระเบิดกระจุยกระจายตายห่าลงไปแบบไม่เหลือชิ้นดีส่วนอินเฟอร์นิอีกคนมันก็โดนจาโคบี้ยิงจัดการสังหารฆ่าตายเข้าให้ไปแบบเต็มๆซึ่งการที่วอร์ดพยายามจะจัดการต่อสู้กับเลลามันก็ถือเป็นอะไรที่ยากแสนยากเอามากๆแต่พอพวกเขาทั้งสามคนได้ร่วมมือและช่วยกันรุมในที่สุดพวกเขาทุกคนก็สามารถสยบเลลาจอมโหดลงไปจนได้วอร์ดได้รีบนำตัวของทิก้ามาแช่เอาไว้ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าน้องทิก้าน้องก็ยังไม่ทันได้ฟื้นคืนพลังเต็มที่ดีเลยครับเพราะเลลาที่ยังไม่ตายง่ายๆนางก็ได้บุกเข้ามาจัดการกับจาโคบี้จากนั้นเลลานางก็ได้ทำการยึดคืนซึ่งไม้กายสิทธิ์และจัดการกับวอร์ดด้วยพลังจากไม้กายสิทธิ์เป็นลำดับต่อไปแต่ในระหว่างที่เลลากำลังพร่ำเรื่องจะพาทิก้ากลับคืนถิ่นเดิมหรือถิ่นอินเฟอร์นิจาโคบี้ที่หลุดออกมาได้เขาก็ได้คว้าปืนยิงมือแตกแหกกระเจิงแม่งมันซะเลยแต่พอจะยิงอีกนัดอีกทีเพื่อปิดบัญชีดำกระสุนของจาโคบี้มันก็ดันมาหมดแม็กอะไรตอนนี้กันก็ไม่รู้วอร์ดที่กำลังจะหยิบไม้กายสิทธิ์เขาก็โดนเลลาขู่ห้ามเอาไว้บอกเจ้าไม่ใช่ไบรท์ถ้าขืนเจ้าบังอาจแตะต้องมันเข้าแล้วแล้วก็รับรอง ไม่ได้ลงอ่างแน่ ซึ่งในจังหวะนาทีนี้วอร์ดเขาก็ไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่ลงก็ไม่ลงสิวะ วอร์ดได้ตัดสินใจหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาด้วยมือเปล่าและพบว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ที่เป็นไบรท์หนึ่งในล้านคนนั้น จริง ๆ แล้วเขาก็คือพี่วอร์ดของเราคนนี้นี่เอง ทิก้าได้บอกให้วอร์ดร่ายคาถาที่ชื่อเลโคลัสเพื่อจัดการสังหารแม่นางเลลาลงซะ จนในท้ายที่สุดวอร์ดเขาก็สามารถใช้พลังจากไม้กายสิทธิ์อันนี้สยบเลลาลงไปจนได้ ทิก้าได้หายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับเลลาที่ถูกจัดการเล่นงานจนไม่เหลือแม้แต่ซากและแน่นอนครับว่าทางส่วนกลางฝ่ายเวทมนต์ก็ดี และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดี พวกเขาก็พากันแห่มาที่จุดเกิดเหตุในตอนจบอีกเช่นเคย และแถมวีรกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่จาโคบี้กับวอร์ดได้ร่วมฝ่าฟันกันมาตลอดทั้งคืน กลุ่มออคกลุ่มนี้พวกเขาก็ได้ทำการกรีดเลือดให้ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือกับวีรกรรมที่ช่างกล้าหาญของจาโคบี้ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ส่วนกลางฝ่ายเวทมนต์ได้ไม้กายสิทธิ์หนึ่งในสามมารักษาเอาไว้ เรื่องราวที่วอร์ดกับจาโคบี้ยิงตำรวจ ยิงแก๊งทามิร่าจนทำให้มีการตายเกิดขึ้น ทางส่วนกลางฝ่ายเวทมนต์พวกเขาก็เคลียร์คดีให้กับทั้งสองคนจนหมดเลยนะ เพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าหน้าที่ทั้งสองที่ช่วยกันปกป้องไม้กายสิทธิ์ให้พ้นจากมือของพวกคนชั่ว หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างเคลียร์ หลังจากที่ทุกคนตกลงกันว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องไม้กายสิทธิ์ให้กับผู้คนออกเอลได้รู้ ทั้งวอร์ดทั้งจาโคบี้พวกเขาก็ได้รับเหรียญกล้าหาญด้วยนะครับ แต่ที่มันขัดใจวอร์ดก็เห็นจะเป็นการเอารูปของพวกตำรวจเลวขึ้นมาให้เกียรติด้วยกันนี่นะสิ เพราะว่าวอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกต่อสังคมไงว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงหรือเกิดอะไรขึ้นบ้าง วอร์ดบอกแค่ว่ามีการยิงปะทะจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสี่คนเสียชีวิตในหน้าที่ กว่าที่ตนกับเพื่อนจะไปถึงมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ก็คือเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเรื่องเอลเรื่องไบรท์เรื่องไม้กายสิทธิ์ต่างๆ มีแค่วอร์ดจาโคบี้กับทางส่วนกลางฝ่ายเวทมนต์เท่านั้นที่รู้ เพราะถ้าเกิดว่ามาพูดความจริงมาบอกเดี๋ยวสังคมแตกตื่นมันจะยุ่งไงประมาณว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ยกเว้นนายอำเภอลอดดิเกตคนเดียวนะ ที่วอร์ดเขารู้สึกว่าคนดีๆอย่างนายอำเภอไม่น่าต้องมาจบชีวิตลงไปแบบนี้เลย ส่วนทิก้าที่ยังไม่ตายเธอก็แอบมาร่วมยินดีกับวีรกรรมที่สุดแสนจะดีของนายตำรวจน้ำดีทั้งสองคนด้วย เป็นการสื่อให้เห็นในตอนจบว่าตำรวจดีๆตำรวจที่ดียังคงมีอยู่ ถึงแม้ตำรวจดีๆในหนังเรื่องนี้มันจะมีน้อยแสนน้อยก็ตาม อารมณ์แบบถ้าความศรัทธายังมีอยู่ ความหวังยังมีเสมอแล้ว คารมคมคาย ก่อนจากกันผมอยากจะบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับว่าหนังเรื่องนี้ผมเคยทำเอาไว้แล้วนะเมื่อนานมาแล้วแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนั้นมันยังไม่ค่อยม่วนเท่าไหร่ป่ะเออฟังฟังดูแล้วมัน ไม่ค่อยม่วนซื่นเท่าไหร่บุย <laughs> ม่วนซื่นปะนะ <laughs> คนบ้านใดล่ะบักฮานี่ไหมผมก็เลยตัดสินใจทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันพอพูดมาถึงตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีภาคสองไหม ซึ่งส่วนตัวก็ลุ้นอยากจะให้มีอยู่นะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีในอนาคต เพราะอย่าลืมนะว่ามันมีไม้กายสิทธิ์สามอัน แต่เนี้ยเพิ่งเจออันเดียว ก็ประมาณนี้แหละ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ